ยกสูงๆเลยครับยกเลยครับยกเลย ยกสูงๆครับยกสูงๆเลยไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยกเลยครับยกเลย ยกไหวไหมครับคุณพ่อยกถวายหลวงตารอเลยครับเอาเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอเคครับยกเลยครับยกเลยไม่ต้องก้มต่ำครับ ยืดตัวตรงๆเลยครับคุณพี่เอาน้ำซ้อนเลยซ้อนขึ้นมา อ้าวซ้อนไม่ไหวอ้าวจับน้ำด้วยจับน้ำด้วย จับน้ำด้วย จับไปครับจับเอายกได้ยกเลยครับ อย่าก้มต่ำยกเลยครับยกเลยยกถวายหลวงตาครับ พี่จ๋ายกขึ้นมา อย่าให้หลวงตาก้มต่ำครับยกขึ้นมาถวายหลวงตายกขึ้นมา ยกน้ำขึ้นมาอย่าวางอ้าวยกขึ้นมาครับ พี่จ๋ายกไหวยกเลยครับอย่าให้หลวงตาต้องก้มต่ำ จับน้ำถวายครับยกน้ำขึ้นมา
ขออนุญาตครับด้านหลังนะครับ ถ่ายรูปบันทึกภาพ
จับน้ำจับน้ำ พี่ซ้อนก็ได้ซ้อนขึ้นมาก็ได้ถ้ายกไม่รอดก็ซ้อนขึ้นมา อย่าก้มต่ำครับอย่าก้มต่ำ ยกขึ้นมายกขึ้นมา พี่จ๋าไม่ต้องรอยกเลยยกเลย หลวงตาจะได้ธุดงค์เดินเร็วๆอ้าวยกขึ้นมายกขึ้นมา อย่าวงถ่ายรูปครับยกน้ำขึ้นมา ยกน้ำขึ้นมายกน้ำขึ้นมา เปิดทางหลวงตาด้วยครับเปิดทางหลวงตาด้วยครับยกน้ำครับอย่าวงถ่ายรูป ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกน้ำขึ้นถวายหลวงตาเลยอย่าช้า อย่าช้ายกน้ำขึ้นมานั่งตัวตรงๆครับตัวตรงๆยกเลยครับยกเลย พี่จ๋าเปิดทางให้หลวงตาด้วยครับเปิดทางให้หลวงตาด้วย ยกน้ำก็อาจแตะไว้แตะไว้จับน้ำไว้ตลอดไหวหลวงตาครับ ยกได้ยกเลยครับพี่ยกได้ยกเลย ยกเลยครับอย่าต่ำครับอย่าต่ำยกสูงสูง นั่งตัวตรงๆเลยครับนั่งตัวตรงๆ นั่งตัวตรงๆครับตรงนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนครับ หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะ101
ตอนนี้เราอยู่หน้าศึกษา